สวัสดีครับพี่น้องครับฮักแพงครับมาแล้วอีกแล้วครับฮักแพงฮักแพงพี่น้อง
ก็นอน
ตอนนี้ทีมงานกำลังสิเช็ค
แปลง แปลง
ซ่อมระบบ แอล อี ดี City Beam แน่ครับ พอได้ไปเพิ่มกับของใหม่เนี่ยครับไข่กันไป โดยช่างหม่องช่างหม่อง หม่องน้อยมงคลสตูดิโอสตูดิโอโอ้ย
เยี่ยม
ลิ้นพันกันละพี่น้องเอ้ย
ช่างมอง
<laughs> อันได้ตีมหน้าหมึกตูมก็ที่บ่ อ่อนนี่แหละ แม่นบ่ลูกแซม
<laughs>
<laughs> เมื่อคืนเป็นไอ้แซ่บครับที่เมื่อคืนแจ่วฮ้อน
โอ้ยพ่อบ่อยากว่างส่วน
เนาะแซ่บอีดีเนาะ แจ่วฮ้อนอีแม่อีแม่พุ่นล่ะครับบ้านโคกศรีอีแม่ลำพึ่ง บ้านโคกศรีเด้อพี่น้องเด้อไปแวะไปเยี่ยนครับพี่น้อง บ้านโคกศรีเนาะ
มาต้องหมดหกชุด
หกชุดพุ่นแล้วเมื่อคืนนี่ป้าโตบ่ากินนี่ได้ก็ บ่แน่นท้องบ่ลูก
แม่นว่าว่ามันโล่งสีไง
แซ่บหลายลูกแซ่บมาแซ่บหลายเมื่อคืนครับผู้จัดการ หนูพานพิเศษศิลป์ครับเมื่อคืนนี่เพิ่นไป เลี้ยงเมื่อคืนก็ ขอบคุณหมู่พวก หลายๆครับ หนูพานพิเศษศิลป์เมื่อคืนนี่ แจ่วฮ้อนกินจน กินยังไงก็บ่บ่บ่แน่นท้องพี่น้องมัน มันแซ่บพี่น้องเนื้อพลอยดี
<laughs>
อาทีมงานก็เดินอีกกลุ่มนึงก็ไปแล้วครับอีกกลุ่มนึงไปตั้งเวทีมื้อนี้ครับ
เข้าไหนไม่ได้
ไปตั้งเวที
นี่หลอดอะไรน่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
บาจะ หลอดฟูไหม
หลอดโฟเขาก็มีอยู่แม่นติทั้งบ้าน
นี่อยู่บ่เนี่ย
ย่านผมมีอยู่
ไปยิงมึงนี่ หลอดมันเนี่ย
โฟ โอ้โอ้โฟบ่มี
มันบ่เป็นที่วันคือของเขาดิ
ก็ ก็เอาตัวหนึ่งเป็นอะไรไปเลย
แมน
สาระตัวหนึ่งเป็นอะไรไปเลย
สาระตัวนึงเขาจังสั่งมาใหม่เขาจังสั่งกับตัวไหลมา
นั่นนั่นมันนี่มัน
แม่นแม่น
ถามมัน
หลอดนี่
ถามเขาอยู่ หลอดละหกสิบบาทบ่ เนี่ยเม็ดหนึ่งอ่ะ
อืม
ของเขาขายอะไรห้าสิบห้าแต่ว่าที่วันของเขา
อยู่ไส โอทีนวันบ่
เอาบาจาเลยบ่
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งออกมาใหม่ก็ได้ดอกบ่ยากเดี๋ยวมันไม่ได้ใส่
เอาบาจาว่าหมอ
บอกประจาได้สนุก
วิโก้
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหลอดโฟร์อินวันครับ
บ่แม่นโฟเด้พ่อ
บ่แม่นโฟติ
ไฟ
ไฟติ
หาสี
ห้าสีติตัวนี้โอ
แม่นครับ
้
นี่สีแดงผม
นี่ แดงเขียวน้ำเงิน
ขาว
ขาวส้ม
โอ้คนนี้เขาไม่เห็น
แม่น
สม
ส้มก็มี
โอ้
หกสีก็มี อีกประเภทหนึ่งมันนี่เพิ่มสีแบล็คไลท์ขึ้นมาเลย
อันนี้คือตกครับนี่ตกจากสั้นสี่สั้นห้าลงมานี่กองเขาย่ออีพี่น้องพิการไปเลย <laughs> ธรรมดาพี่น้อง หมูกองนี่ลูกแซม หมูกองนี่มันมีอะไรเตะ
อันนี้พ่อ
บ่ได้ท่านได้เช็ค
ไอ้จีจีบ่
แอล อี ดี เนี่ยหมู่นี่หลอดละ แปดพัน กว่าบาทเนี่ยยุคเขาซื้อแรกๆ
โอ้แต่เสียดายเงินเนาะแปดพันเดี๋ยวนี้ได้ต่อจากคูณ
แปดพันแล้วยุคยุคแรกๆยุคสมัยแต่สนุกสิงห์มาศ หัวหน้าสนุก
คือว่าน่ะมันของมันแหลกมันของมันใหม่เนาะ
เขามาแรกๆแปดพัน ตอนก็แจ้งอีดีเด้สิ้นคนละอย่างนี่กับหมู่เนี่ย
แม่ของเขาอยู่
แจ้งอีดียอมรับว่า แอมมันสูงนะลูก
วัด
อ่าวัดมันสูงว่ายังไง บอกมองไปหากับข้าวไม่กินเต้ ครับสิ่งของก็ยังสิแหละครับพี่น้องก็อาจสิคุกคักแหน่จักหน่อยครับ สิพากันปรับสถานที่พอได้นั่งซ่อมนั่งหยังละ
ปิดวง ดีนี่ประมาณ
เท่าใดดีลูกว่า
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่อยู่บ่
ก็เฮาก็ซื้อเพิ่มเอา
แม่นซื้อหกตัวเลยครับ
ซื้อบ่ให้มันต่ำกว่ายี่สิบสี่แม่นลูกหมายความว่า ยี่สิบสี่เฮาหันหลายกว่านั้นก็สิติดบ่ทันหมายความว่าเฮาคือคืนหนึ่งถ้ามีปัญหาให้เฮามันมันมีของสแปร์
ครับ นี่แหล้วเอาไว้ตะแปร
ยี่สิบสี่ แม่น
จักสิป่วยอีกมื้อใดบุ
แม่นจักสิป่วยมื้อใดเฮาก็สแปร์ไว้สมมุติว่าสแปร์อย่าให้มันขาดแต่ว่ายี่สิบสี่ คันเรามีสามสิบสองตอนนี้เรามีสามสิบเป็นบ่รวมแล้วสามสิบ ซื้ออีกหกหรือจักตัวจั่งซี้ก็เป็นสามสิบหกตัวก็สแปร์อย่าให้มันหลุด ยี่สิบสี่เนาะทิศเนาะลูกเนาะ
แม่น เซฟไว้นำ
เซฟไปนำเซฟไปนำ
โอ้สิเปลี่ยนใส่เองเลยนี่
อย่าเอาอย่าเอาปลายหัวแรงหน้าเอามีดขูดเด้อ
ครับ
ห้ามขูดห้ามเอาไป อันสิได้ก็คือสักหลาดอย่างเดียว
ว่า มันขาดว่าดีก็บอก
ไปเอามีดขูดไปเบิดเลยหัวหนึ่งแปดร้อยเก้าร้อยไปเนี่ยบ่ถึกๆได้ <laughs> ปลายสไว้ ผู้ลางคนเอามีดขูดเรียบร้อยแล้วบ่ลูกจอยเบิดแหละอย่าขูด
เดี๋ยว เราต้องหา อ่า
นี่แหละพี่น้องอ่ะ โซกันนะพี่น้อง
ตาปูอะ
ทีมงานกำลังเช็คครับลูกทินก็กำลังซ่อม
แล้วก็เปิดเปิดอ่อนๆเปิดเปิดขึ้นมาจะ
สวิตชชิ่งให้ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตะกี้สร้างไผก็นั่งเองแหล้วครับผู้มื้อนี้โอ้นั่งบ่ได้แล้วพี่น้องบ่เห็นหง
คือดีเลย แล้วก็สิ
บ่เห็นหงพี่น้องบ่เห็นหง
ถ้าหลอดได้มัน ตัวมันติด แล้วแต่
นี่เด้ตัวพับนี่
เอาตัวพับลงไปใส่ก็ได้จ้ะ เช็คเอาลูก มันไผดอกของก็บ่รกปานใด
อืมคนโอ้ ประมาณแต่สมัยสงครามโลก
<laughs>
<laughs>
ตัวนี้เอามาจากอั่นคุณพ่อ เปียแม่นติคุณลุงเปียแม่นติชุดนี่สิบหกตัว
แม่นครับแม่นครับ อยู่ต่อจากวงระเบียบ
ครับซื้อเอามาจากต่อจากพ่อเปียมาสิบหกตัว เอาหมู่อัมพาตแน่ก็มีครับก็ซื้อใหม่ก็คือเก่าให้ เพราะว่า เอาหมู่สองหกศูนย์สองนี่ก็พอแล้วเพราะว่าบ่ต้องหลายดอก แสงเปลี่ยนคือคือเก่าแต่ในหมู่เจ็ดร้อยเขาก็บอกมาสอบมึงเนี่ยลูก สี่ตัว
ตัวไหน
จำ พูดแล้วอยู่นี่แหละกูแหละ ยกเอาเบิ่งได้ไหมหยัง
นี่บอกอยู่เป็นร้อย
บ่อยบ่มีแน่เนาะ แสงว่ามัน เอาประกาศลงตัว ห้อยอีดีแหละ
ห่อลงห่อลง
มีสี่ตัวตัวลูกเอามา ถ้าบ่เอาซ่อมไปใส่ก็ซ่อมขายก็ได้ตัวขายถูกๆ
หาพัน
เอาว่าถ้าซ่อมขายก็ซ่อมรถแล้ว แม่นบ่ทินลูก
นี่อะไรวะซัน
โอ้ถุงไม้แม่มาโพดแต่เฮ็ดอนุรักษ์ไว้นี่มาโพดแต่ว่า <laughs> ปีละ ปาดโธ่
โอ้ ไม่หรอก
ฮะ
มันถือว่าจริง
ใส่ก็
มันถือว่าจริงแค่นั้น
แช่น้ำแล้ว
มันก็จริงมันก็จริง
บ่ติงได้ติ
เอาจริงมันมัน
มันตายเลย
ของ รุ่นไหน
เจ็ดร้อยไหมลูกรุ่นดีรุ่นแพงนี่เด้
มันวิ่งนั่น
รุ่นเก่าอ่ะ
ไอ้ตัวไม่
จมมาเบิ่งรถหามันเทปได้
มัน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 หมุนรถ
ครับไม่ก็เปลี่ยนปีละสิบตัวสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ยนะครับไม่ โอ้โห Power Music หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นอยู่
น้ำท่วมแล้ว
ฮะ
น้ำท่วมแล้ว
เอามาล้างบ่ได้ติ <laughs> พูดน่ะ
ถ้าจะขึ้นไปติดงานงานท่านเขาพูดตายกันหมด
พูดน่ะรุ่นอนุรักษ์เอาไปเฮ็ดฟโลก็ได้ตัวลูก มีน้ำท่วมพี่น้อง <laughs> ถ้าน้ำท่วมแม่มึงเนี่ย
มันบ่ตีมันอยู่ไหม
แต่นี่ตัวเงินมาหน่อยเด้ตัวนึงรู้สึกว่าสิหลายตังค์อยู่เด้พอซื้อตอนนี้รู้สึกว่าสิ สามหมื่น กว่าบาทอยู่ สามหมื่นสามพัน หรือประมาณนี้แหละ นี่แต่แสงโพดดีเด้
อ๋อ
ใหญ่เป็นตาย้านนี่ว่ามันเป็นลำบาก
โอ้มันถือน้ำเนาะ
หึ
ถือน้ำเลย
ก็น้ำท่วมตัว <laughs> แต่น้ำท่วมละเอียดพุ่นล่ะพี่น้อง โอ้มันธรรมดาพี่น้องมันธรรมดา
ไว้กินน้อย
เอาเบิ่งนะพี่น้องจังซี่แหละ
น้อยมันเปิดมาเอามันคือบอก มันที่สุด
ของให้ว่าปีนึงปีนึงค่าซ่อมค่านั่นบ่น้อยแล้วครับ
มันเตือนมันแก่
มันของได้ใช้ก็สิบ่นั่นเด้ครับจั่งซี้แหละครับ โอ้โลโก้ของหนูพานก็ยังยังอยู่เด้พี่น้อง ตะกี้ตะกี้ทางพี่ก็เป็นโต๊ะซ่อมแล้วพี่น้องเอาไปมาเป็นเป็นเป็นสุสานแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นสุสานเป็นสุสานเบิ่งแหน่พี่น้องโอ้ยกันได้เป็นได้น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าน้ำบ่ท่วมก็สิบ่นั่นล่ะน้ำท่วม ลอกก็มีสองตัวอยู่ครับน้องวุฒิวุฒิการไอ้วุฒิลอก คือบ่ส่งไม่มีไผนี่เนาะน้องวุฒิเนาะ วุฒินครปฐมพี่น้อง ซื้อมาจากวุฒินครปฐมตัวละหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่าส่งมาให้พี่ไผนี่เด้อน้องหลาน้องวุฒิเด้อถ้าได้เบิ่งช่อง YouTube ส่งมาให้แหน่อีกตัวนั้นส่งไปแต่ปีสองเหยียบสิบ่สองปีแล้วครับปีกว่าแล้วล่ะครับ ปีกว่าแล้วครับปีกว่าแล้วฝากน้องวุฒิส่งมาให้นี่เด้อวุฒินครปฐม หลอกไฟฟ้า ครับพี่น้องพอได้เบิ่ง ให้กำลังใจ ลูกแซมน้องมอง ลูกพินซ่อมกันอยู่นี่แหละครับทีมงานหมู่หนึ่งก็ไปตั้งเวทีแล้ว
เอาลวดง่ายๆล่ะ อืม มันกินง่ายลวดง่าย จิ้มสีแดงกับสีเขียวนี่
อันนี้ไฟติลูก ห้าสี่ติ
แม่นครับหาสี
ปิ้นขาดบ่
หลอดหลอดมันขาดนะ จิ้มอ่า จิ้ม R กับ G นะ ขา R กับขา G นะ ติดหลอดมันติด ติด คันหลอดใดมันขาดมันอีกหมู่มันสิติดหมดครับ
นี่แหละ
บ่แม่น
มันบอกมันแทบๆอยู่นี่
ผม
บูสเตอร์นี่ต้องสร้างไม่อยู่บ่ลูกบูสเตอร์นี่
อยากได้อยู่แล้วพ่อ
อืม ขาร้อนเบิดเอาโลด
อยากได้จักสี่ห้าหกตัวพุ่น
<laughs> เออเอาเอา
มันมันคือใส่ได้
เอาปฏินี้มันบ่ถึกน้ำถึกฝนก็สิดีดอกเพราะว่าเอาไว้หม้องรถสิบล้อลูก
มีห้านบอล
พี่น้องฮักแพง
โอ้ตัวจิ้มไปก็จิ้มมันเบิดคือหลอดเลย
สุผู้สุคนครับ ฝากติดตาม
มันบ่ได้ที่ที่มันขึ้นเลยขึ้นเบิดเลย
มงคลสตูดิโอได้ครับพี่น้องเด้อน้องโคกช่างไพ
ที่แรกนะ
ครับลูกวุฒิลูกแซมครับทีมงานสุผู้สุคนลูกทินครับ
บาทนี้แหละนี่
ทีมงานก็ซ่อมกันเองเซอร์วิสกันเองครับพี่น้อง บางทีของมันโดนน้ำโดนหยังมันหลายอย่างคือว่าล่ะเก็บของบ่ทันส่วนใหญ่ครับ ของดีหมดแล้วครับ มันอยู่กับน้ำกับฝนคือว่าล่ะครับ ของย้ายซุมื้อ เอาพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนครับมื้อนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสิงหาหกสามเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาขอบพระคุณหลายๆใหญ่อ้ายพ่อลุงแม่ป้า น้องนุ่งลูกเต้าหมู่พวกอาเสียเฮียขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม